สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมที่ดินแปลงสวย ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่หนึ่งไร่สองตารางวาค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถนนสองหน้านะคะ หน้ากว้างนะคะ เจ็ดสิบ เมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็ลึก ด้านขวางนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ จะออกสี่เหลี่ยมคางหมูนิดๆนะคะ เดี๋ยวหน่อย ทิ้งรูปไว้ด้านหลังคลิปให้ดูนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของลงกล้วยเอาไว้นะคะ ที่ดินจะต่ำกว่าถนนประมาณแค่หนึ่งเมตรนะคะ บางส่วนก็จะไม่ถึงหนึ่งเมตร เป็นที่ดินแปลงสวยการเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ เข้ามาจากซอยบางใหญ่ซิตี้ สิบเก้า นะคะ ที่จะไปออก ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เพียง สอง กิโลค่ะ แล้วก็สามารถไปถนนแก้วอินนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล แล้วก็สามารถไป ถนนบางรักใหญ่นะคะ บ้านใหม่นะคะ ได้ด้วย ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากเลยนะคะ ถนนกว้าง หก เมตรนะคะ เป็นถนนคอนกรีต ออกไปก็จะเป็นเทศบาล เสาธงหินค่ะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงเทศบาลแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยทำเลดีนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ลักษณะเป็นบ้านสวนมีเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้เราถ่ายช่วงเย็นฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักพักเนี่ยค่ะ นี่นะคะ รูปที่ดินนะคะ ณ ปัจจุบัน ไม่ถึงเมตรดีด้วยซ้ำนะคะ ที่ดินสวยค่ะ ประกอบธุรกิจได้นะคะ ทำอู่ซ่อมรถ ทำ อพาร์ตเมนต์นะคะ ห้องพักได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ เป็นทำเลติดถนน ได้นะคะ ทำเป็นตึกแถวได้เลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด นะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ข้อมูลไม่ครบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ